หวัดดีลุง และคืนนี้ ผมจะมาจัดการหัวหน้าน่ะหัวบอส เออบอสมึงอะเออช่างเถอะแม่งช่างอะไรของกูเนี่ยเออกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านแล้วกลับมากันกับ Terraria โหมด Master กูเกือบพูด hard mode แล้ว อ่าแล้วก็ part นี้จะเป็นบอส pre hard mode ตัวสุดท้ายละ เออน้ำวอลเฟสด้วยก็ได้เออบอส pre hard mode อีกตัวหนึ่งใกล้ๆตัวสุดท้ายแล้วเพราะว่ามันมีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเอ่อ Eater of world ใช่ไหมแต่ตัวนั้น <laughs> ยังไม่ได้สู้เลย แล้วก็ไม่มีแผนที่ด้วยโอ้แย่ว่ะ เอาว่าไอตัวนั้นข้ามๆไปเลยแล้วกันนะมันสู้ง่ายนะโอ้โหมาขนาดนี้แล้วใช่ตายได้ไงล่ะโอเค มันก็เหมือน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 ก็เออมันก็เหมือนเป็นนกกระทูรูแหละแต่ก็มันก็ไม่มีอะไรดีแล้วอ่ะเออของที่มันต้องใช้มันก็เป็นของต้นเกมแต่ตอนนี้เราไม่ใช้แล้วโอเค แล้วก็แน่นอนฮะพานี้จะมาฆ่าไอ้ Skeletron ยังไงล่ะฮะก็ได้ไปเตรียมของมาแล้วนี่ monster lasagna ครับง่ายนะใช้เอ่อเวเดบราเอ่อจากไอ้ monster ใน เอ่อ Crimson นี่แหละเออแล้วก็สัตว์เลี้ยงใหม่ที่โคตรแบบเท่นะคือถ้าเราแบบยืนนิ่งๆอ่ะมันก็จะเป็นตาใช่ไหมแบบเนี่ยแค่เดินอะไรเงี้ยมันก็ธรรมดาแต่ถ้าเราวิ่งเนี่ย นี่มันจะเป็นแบบคาทูรูเลยอ่ะเนี่ยถ้าวิ่งไวๆก็จะเป็นแบบเออคาทูรูเลยแบบร่างสองร่างหนึ่งเลยเออเท่ว่ะแล้วก็ไอ้ฟ้าๆนี่ไม่ใช่แล้วหรอกครับมันก็คือเอ่อหัวใจ Crimson แหละแต่ ใส่ negative เฉยๆเพราะมันเท่ นะแล้วก็ยังเป็นชุดแมลงวันอยู่เหมือนเดิมโอเคแล้วก็ได้เปลี่ยนเซตอาวุธใหม่แล้วจะเป็น ฟรี โอ้ลิ้นกูนะ Furies Great Sword แล้วก็ Quad Barrel Shotgun นะโอเคแล้วก็ Mini Shark ปืนผึ้ง แล้วก็ไอ้ปืนดาวเนี่ยบอกเลยว่าโคตรดีฮะ แต่เสียดายมันใช้ดาวเยอะแต่ไม่เป็นไรฮะตอนนี้กู <laughs> มีอยู่มีมี world ห้า world อะแม่งเอ้ยฟาร์มชิวๆฟาร์มจนตายแหกเลยโอเคบอกเลยว่าปืนนี่ดีมากนะลองทดสอบเอาไปยิงใส่ Wall of Flesh แล้ว ถ้า arena เรายาวพอเราก็สามารถฆ่า Wall of Flesh ได้แบบ easy แล้วฮะ มันเป็นปืนที่แรงที่สุดนะตอนนี้แล้วว่าดูดีหกสิบ damage แล้วแบบโคตรรัวนะเดี๋ยวยิงโชว์สักนิดหน่อย โคตรรัวนะยิงสามนัดก็บอกว่าโคตรรัวแล้วโอเคแล้วก็ได้ผึ้งมาแล้วฮะ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยดีแล้วเท่าไหร่เพราะว่าเราควรจะได้มาตั้งแต่ตอนต้นๆแล้วเพราะว่าตอนนี้เรามีปีกแล้วแล้วมันบินไวไง เออเดี๋ยวอนาคตเราก็ต้องเปลี่ยนปีกแล้วฮะโอเค อย่างมากก็ปีกติ๊กกี้มั้งไม่รู้แต่นี่เค้กไม่รู้ได้มายังไงนะแต่ว่าก็ดีอยู่นะฮะมันบวก speed แล้วก็เอ่อความเร็วขุดนะโอเคแล้วตอนนี้ก็บ่ายหนึ่ง โอ้แล้วก็อะไรอีกวะเนี่ยแล้วก็คิด กูเกลียดลิ้นตัวเองว่ะ Heart Lantern นะโอเค แล้วก็มี Blood Moon เข้าฮะ เออเออจะเฮ้ยถึงบ้านแล้วโอเค แล้วตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วฮะอ๋อแล้วก็นี่ไอสองอันนี้อันนี้จะเป็น slime แล้วก็อันนี้จะเป็น เนื้อ monster มันจะ summon baby pigman ออกมาเออคิดไม่ออกก็คิดซะว่ามันคือ Piglin ใน Minecraft เวอร์ชันตัวเล็กๆแล้วมาอยู่ในเกม Terraria ที่มีภาพแปดบิตแล้วกันนะอืมเก๋ แล้วก็ตอนนี้โอ้ได้ไปฟาร์มของอ่านี่ฮะไปฟาร์มมาจากอีก world หนึ่งก็คือไปสร้าง world ใหม่แล้วก็คิดว่าเอ้ยมันใช้ในที่ crimson ว่าแต่มันใช้ไม่ได้มันต้อง corruption เนี่ย <laughs> มันต้อง corruption นะแต่กูก็ไม่ได้เมล็ดมันเมล็ด corruption นะโอ้แย่ว่ะช่างแม่งนะเราไม่ต้องสู้กับมันก็ได้มันง่ายเกินไปโอเค จะทำอะไรวะเนี่ยโอเคงั้นก็รอเวลาไปเรื่อยๆแล้วก็มี blood moon นะอืมเย้ อ๋อแล้วก็ตอนนี้ก็ได้ทำฟาร์มไว้แล้วเป็นฟาร์ม ดอกไม้นะจ๊ะอ๋อนี่อุปกรณ์ทำฟาร์มอะ เฮ้ยเดี๋ยวอุปกรณ์ทำฟาร์มบ้านใครมันมีระเบิดไดนาไมต์กับ scarab bomb วะเนี่ยเฮ้ย <laughs> นี่มันฟาร์มบ้านไหนเนี่ยมีเหล็กด้วยจริงๆ lead ore นี่เอามาทำไม่เฉยๆอะ นี่ไง potion armor เอ้ย iron skin potion swiftness potion ใช้ ใช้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 แคคตัสฮะแล้วก็ อันนี้ใช้ daybloom กับเอ่อ daybloom กับอะไรวะลืมไปละ daybloom กับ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 เห็ดใช่กับเห็ดเห็ดเห็ดใช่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 เก็บไป แล้วก็โหฟาร์มกูเล็กนิดเดียวเองเฮ้ย จริงๆฟาร์มมันต้องเบิ่มเบิ่มคือลือคือลือสินะฮะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะฮะอนาคตเดี๋ยวค่อยไปขยายเอา ตอนนี้ก็คือยังไม่มีความรู้เรื่องทำฟาร์มเท่าไหร่แต่ตอนนี้อ่าเริ่มมืดแล้วทุ่มครึ่งคือต้องอัญเชิญออกมาเลยนะฮะเพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าต้องทำเวลาไอ้ตัวนี้บอกเลยว่าเกาะแม่งหนามากนะยิ่ง master mode ยังโหด คือถ้ารู้ pattern มันก็พอสู้ได้แหละฮะ อืม อืมโอเคเฮ้ยตอนนี้ ทุ่มหนึ่งแล้วทุ่มหนึ่งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหกโมงหกโมงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็น bro ใจเย็นแล้วก็ตอนนี้มี pylon แล้วครับเป็น forest pylon กับเอ่อ desert pylon แค่นี้แหละเออยังไม่ขึ้น hard mode กูจะมีมากกว่านี้ไปทำไมแล้วโอเค เดี๋ยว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 ต่อแป๊บนึงฮะก็มีทานตะวันแล้วปลูกเป็นแล้ว <laughs> มันต้องใช้คาถาใบไม้อะเอ้ยทุ่มหนึ่งแล้วทุ่มหนึ่งแล้วกินกินอันนี้หนึ่งไม่กินจึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้วก็อันนี้อันโอเค set spawn point set spawn point โอ้โหเมื่อกี้ตัวอ่านแม่งหลุดไอเวนเอ้ย โอเคโอเคเดี๋ยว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 จุ๊บจุ๊บปุ๊บมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคเตรียมตัวให้ดีเตรียมตัวให้พร้อมโอเค วันโอ้โห blood moon เกิดอีกช่างแม่งไม่มีเวลาแล้วฮะป้าบหนึ่งจึ๊กปิ้ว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 โอ้โห blood moon กูเกลียดมึงเหลือเกินมาเกิดอะไรตอนนี้วะเนี่ยถูกใจกูเหลือเกินแล้ว blood moon มันเกิดแบบกวนตีนด้วยไงคือมันเกิดทุกวันเลยตอนเนี้ยสามวันเนี่ยในเกมเนี่ยมันเกิดทุกคืนเลย เอากูลืมอัญเชิญ minion ลืมอัญเชิญ minion โอ้ช่างแม่งงั้นไม่สนใจแล้ว blood moon จะคงจะเกิดอะไรก็ช่างมันนะโอเคขออัญเชิญ minion แป๊บป้าบป้าบโอเค พอพอนะพอนะ โอ้โห blood moon โอ้แล้ว monster blood moon ตีโคตรแรงเลยฮะดอกละสิบดอกละยี่สิบ กูโดนสิบตัวลุมก็ตายแล้วเออเอ้าเอาแล้วแขนมันหายไปไหนข้างนึงอะ เอาแขนหาย เอาอันนี้งงจริงแขนหายไปข้างนึงเฉย เอา แขน skeleton หายไปข้างนึงอะ How the fuck up เอามาดิสู้กับกลาง Blood Moon ได้แหละโคตรหล่อเท่เลย เอาเอามากลับมาแล้วโอเค โอเค ยิงแขนมันก่อนฮะ อย่างน้อยยิงแขนมันเนี่ยเราก็ไม่ต้องเป็นภาระอ้านี่แหละแขนเนี่ยภาระนี่กูนี่เลย แขนมึงเนี่ยภาระกูเลยโอเค กูมี lantern กูมีบอกเลยว่าตอนนี้คือฮิวเลือดแรงจัดจัดฮิวเลือดแรงจัดจัดดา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 ปั๊บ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 คือถ้าตายรอบเนี้ยก็ไม่แน่ใจเลยว่าจะพอชนะมันทันไหมเพราะว่าตีสี่ครึ่งของในเกมเนี่ยมันก็หายไปเลยนะคือตีสี่ครึ่งปุ๊บแม่งหายไปเลย ไม่แน่ใจว่ามันหายหรือเปล่านะแต่ Skeletron เนี่ยไม่แน่ใจว่าตอนเช้ามันเหมือนกันหรือเปล่า แต่ถ้าเป็น Skeletron Prime เนี่ยเช้ามาปุ๊บหัวแม่งปั่นแบบหนักมากนะโอเคแล้วง่ายๆคือแม่งโหดเอาแค่นั้นแหละโอเคขอยิงแขนน้ำมันไส้โอ้ยหัวปั่นอีกแล้วโอเคเอาลูกซองไปกินอุ้ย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 เอาลูกซองไปกินเอาลูกซองไปกินเอาลูกซองไปกินเฮีย monster Blood Moon มันใช่เวลาเกิดไหมเนี่ยโอ้โหที่กูต้องการไม่มานะโอเคแตกไปแล้วครั้งหนึ่งฮะพอโอ้โหพอแขนแตกปุ๊บอือหือกะโหลกเล็กๆนี่ออกมาทันทีเลยฮะกะโหลกเล็กๆนี่เหมือนจะกากนะแต่ไม่ใช่เลยมันโคตรโหดนะอืมเย่ <laughs> แม่งโคตรโหดนะเย่โอเคยิงแขนไปก่อนนะอู้เนี่ยเนี่ยดอกโคตรแรงแรงเท่าๆกับหัวบอสเลยฮะโอ้โหโอ้โหเทคนิคง่ายๆฮะบินวนมันไปเรื่อยๆไปไม่ได้ก็ล็อกเป้าบล็อกล็อกได้ไหมเนี่ยล็อกไม่ได้เวนเอ้ย target lock ไม่ได้ฮะเวรกรรมจริงๆเอ้ยเอา target lock ผิดตัวเออแต่อ่า target lock ผิดอ่า target target เออโอ้โหโอเคยิงหัวบอสไปเรื่อยๆยิงหัวบอสไปเรื่อยๆเออเทคนิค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 แต่รำคาญมือบอสชะมัดเลยอ่ะ <laughs> อุ้ยอุ้ยโอเคเลือดฮิวไวอยู่ฮะดูเลือดฮิวสิโอ้โห monster ไอไอซอมบี้หัวเจลลี่ให้ตายเถอะอย่าให้กูรอดไปได้นะกูจะฆ่ามึงตัวต่อไปเลยโอเคโอเคโอเคยิงบอสไปเรื่อยๆฮะตอนนี้ target lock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  หวังว่ามันจะตายเร็วๆนะเฮ้ยทำไมเกาะมึงหนาจังวะเพื่อนเนี่ยเข้าดอกละหนึ่งแล้วเลือดมีเป็นหมื่นกูไม่ยิงเป็นหมื่นนัดเลยเหรอ กูไม่ยิงเป็นหมื่นนัดเลยเหรอฮะถ้าจะขนาดเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยมีวิธีง่ายกว่านี้ไหมว่ายิงมือมันได้ไหมยิงมือมันก่อนอะเอ้าไป target lock อะไรอีกเนี่ยเออโอ้โหกว่ากูจะ <laughs> แม่งล็อกไปทั่วนะโอ้โหนี่แหละข้อเสียโอ้ผีปั่นหัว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 ผียิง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 กูเตรียมกระสุนมาเยอะเว้ยสามพันกว่านัดอะโอ้ฮะโอฮะโอฮะโอ้ยทรมานกว่านี้มีอีกไหมอย่าให้กูต้องไปเอา Terra Prisma มาตีมาอีกรอบนึงเพื่อนนะจ๊ะนะจ๊ะถ้าถ้ายิงด้วยลูกซองจะอุ้ยแรงโอ้โหแรงมากโอ้โหโอ้โหยิงด้วยลูกซองโคตรแรงเลย <laughs> ทำไมกูไม่ใช้ลูกซองเอาตอนนี้มือมันพังไปแล้วฮะมือมันพังไปแล้วล็อกอันนี้ล็อกหัวเลยอันนี้ล็อกหัวเลยโอเคก็ไม่ต้องห่วงเรื่องอนาล็อกไปในระดับหนึ่งนะเพราะตอนนี้เรา target lock หัวไปแล้ว เร็วๆเพื่อนกูอยากลง dungeon นะอืมเย้ อยากลง dungeon นะอืมเย้ถ้ามันปั่นเสร็จให้ให้ให้เบี่ยงเลยฮะให้รีบเบี่ยงเลย รีบเบี่ยงกูไปโอ้โอ้ไม่อุ้ยเลือดยังเต็มอยู่เลือดเรายังเต็มอยู่อุ้ยมีมีโอกาสรอด ถ้าไม่โดนกระโหลกมันอะก็มีโอกาสรอด ถ้าไม่โดนกระโหลกน้อยๆมันเนี่ยแล้วก็มีโอกาสรอดนะครับ เออ โอ้โหแม่สาวน้อยโอ้โอ้ยโคตรแรงเลย ดูเลือดเสียโอ้โหแม่สาวน้อย ดูเลือดนั้นสิไปหายจับจับนบนบ เวทนบ no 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 กูจะไปเอาปกไหนมาใส่มึงอะปกเก่าดีไหมปกเก่าแบบดูทรมานดี ทรมานผู้เล่นหนีเฮ้ยตายซะมึงอะอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ได้อยู่ฮะตานี้โอกาสรอดเอ้า โอ้ man wait a minute เอา Star Cannon กูไปกิน <laughs> โอ้ Star Cannon โอ้โห ปืนมันยิงช้าฮะ Star Cannon อะ ปืนมันแบบมันมันมันแรงนะเว้ย ถ้ามันเหมาะสำหรับแบบ monster ที่แบบอยู่นิ่งๆไงแบบอยู่เฉยๆแบบยืนโง่ๆให้เรายิงอะเออมันเหมาะกับอย่างนั้นมากกว่าแต่ไอ้ Skeletron เนี่ยคือมันปั่นอยู่ตลอดเวลามันมันลอยไปลอยมาฮะจะโดนก็นัดสองนัดอะเฮ้ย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  no no it's impossible man ทำไมตอนกูสู้ในเนี่ยมันเป็นเงี้ย master mode อะทำไมกูเล่นแล้วมันรู้สึกง่ายว่าทำไม expert แล้วกูเล่นแม่งยากวะ หรือว่ากูทำ arena สั้นไปวะเฮ้ยจะตายแล้วมันจะตายแล้วจะตายแล้วกูเดี๋ยวจะตายแล้วโอเค ยิงมันยิงมัน yes เฮ้ยโคตรง่ายเลยอ่ะไม่ต้องโกงต้องโกงแล้วนั้นนะเก็บมากลับบ้านดีกว่าพวกเรา เดี๋ยววันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งไม่ไม่ใช่บ้านนี้ไอเวนอีกอีกอีกบ้านหนึ่งโว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปแล้วไม่อยู่แล้ว กูไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค set spawn point ไปแล้ว bye bye ลงข้างล่างเลย ลงข้างล่างนี่แหละจุด เอ เอฟ เค นี่โอ้ย easy โอ้ relic โคตรเท่เลยฮะ ไหนดูซิได้อะไรบ้าง ได้เป็นแส้เออไม่ใช่ hook นี่หว่า อันนี้ก็ดีอยู่นะ เวลาเราแบบจมไหนลองใส่ดิอยากรู้มันเป็นยังไง อ๋อ นี่มันจะปล่อยกระโหลกอันออกไปฮะ มันมันมันมีประโยชน์ปะวะ เอ้ย มันชิ่งอยู่นะ ขอลองใช้คู่กับแส้ดิ อนาคตจะต้องได้เล่นแน่เอ้ย ไกด์กู ไกด์กู อู้ is quality ได้อยู่นะ ไม่ได้แย่นะเนี่ย เฮ้ยทำไม part นี้มัน <laughs> มันแป๊บเดียววะ เฮ้ย นี่โหมด master มันก็จะยากดิเฮ้ย โอ้ย easy easy โอเคปาบปาบปาบนะ โอเค เวลาเหลือโอ้เดี๋ยวแถมให้ตัวหนึ่งก็ได้เอาเป็น Eater of World เลยแล้วกันนะ เก็บให้หมดเลยแล้วกันนะ กู <laughs> เก็บให้หมดเลยแล้วกัน เดี๋ยว กูมี world ที่เป็น corruption ป่าวะ คือส่วนใหญ่สร้างแต่ world คิมเฮ้ย เดี๋ยวเวทไอตัวนี้อีกแล้ว ไอเห็ดเนี่ยมันโคตรโหดเลยอ่ะ เออ แต่ไอ ถุงมือกะโหลกนี่มันก็ไม่ได้ดีเลยขนาดนั้นนะเนี่ย เออไอนี่อึดซะเปล่าวะแต่มันไม่ drop เหี้ยอะไรเลย แย่ว่ะ เอาว่าเดี๋ยวไปอีก world นึงแล้วกันนะเออไอ world นี่ก็ทิ้งให้มันไอนี่ไป เออ Blood Moon Blood Moon โอเค ในสุดเราก็จะได้ ขึ้น hard mode กันแล้ว แต่ติดอยู่อย่างเดียวตอนนี้ยังไม่ได้สร้างแพลตฟอร์มที่นรกเลย โอ้โห นรกกูอีกแล้ว โอเค ไปเจอกัน World Corruption เลยฮะ กระโดดลงลาวาแล้ว warp ไปเลย วิ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Crimson นะที่มีแค่แพลตฟอร์มโง่ๆไม่มีอะไรเลยเออก็มีแค่นี้ก็พอแล้วครับเพราะว่าเรามาแค่สู้กับบอสเฉยๆไม่ได้กะจะมาอยู่ถาวรนะจ๊ะก็ปักไฟอะไรให้พร้อมนะจ๊ะโอเคแพลตฟอร์มก็มีนิดเดียวฮะนิดเดียวจริงๆแบบนิดเดียวนิดเดียวจะจัดเลยเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้ไปก็ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> มันนิดเดียวนิดเดียวจริงๆ ตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งฮะบอกก็เวลาก็พอที่จะอัญเชิญบอสออกมา ปกติบอสมันมาตอนกลางวันได้ไม่ใช่เหรอวะแล้วกูรอให้มืดทำไมเนี่ยโอ้จริงๆไม่ได้รอให้มืดนะต่อแพลตฟอร์มจนมืด <laughs> โอเค เดี๋ยวกินของป้าบหนึ่งเอ้ยกินแอปเบอร์เกอร์ด้วยเอาเมื่อกี้กูกินไปแล้วเอ้ยช่างแม่งนะกินของกินของให้หมดนะจ๊ะ Aura Light อะไรมาให้หมด increase arrow ช่างแม่งนะ arrow speed and damage อืมมันสำหรับธนูใช่ไหมมันสำหรับธนูทำหนูทำหนูใช่ไหมมันสำหรับธนูเรากินกินแล้วมันมีผลกับปืนเนอะเออช่างมันนะกินก็ช่างมันนะกินกินไปเถอะนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ let's go อ้าวอ้าวเฮ้ยทำไมอัญเชิญไม่ได้วะอ๋ออยู่สูงไปโอ้โหแค่นี้มันก็เอานะฮะสูงนิดเดียวก็เอานะสูงนิดเดียวก็ไม่ได้นะโอ้เวรกรรมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปืนกูอยู่ไหนปืนกูอยู่ไหนปืนยิงตรงไหนก่อนดีว่าแม่งตัวยาวชีพหายโอ้โหแล้วกูยิงไม่เข้าด้วยมันต้องยิงที่หัวมันใช่ไหมเอาปืนพึ่งไปปืนพึ่งเนี่ยตัวแบกเลยอ๋อที่โอ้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  Jesus Jesus Christ bro Jesus Jesus ล็อกโอ้โหโอ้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 ไอ้ไรวะไอ้ไรนี่ไอ้โอ้โหแบบยิงแป๊บเดียวเลือดเราเหลือครึ่งเลือดเราจะเหลือครึ่งนึงแล้วฮะเฮ้ยแต่ยิงตัวมาเลือดเราก็อ่าแตกแตกเรียบร้อยฮะแตกขนางไงแค่แค่อะไรกูเนี่ยแตกออกเป็นสองชิ้นแล้วฮะโอเคอุ้ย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 โอเคโอเคโอเคเดี๋ยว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 ขึ้นข้างบนแป๊บโอเคล็อกล็อกล็อกได้ไหมเนี่ยเอากูยิงอะไรวะ เมื่อกี้กูยิงอะไรวะโอเคล็อกล็อกบอสได้ไหมล็อกบอสเออได้อยู่ล็อกล็อกบอสนะล็อกล็อกที่หางมันยิงที่หางมันยิงยิงอัดเต็มเต็มยิงล็อกที่หัวล็อกที่หัวล็อกที่หัวล็อกล็อกอะไรวะเนี่ยมันเยอะแยะเยอะแยะหมด <laughs> ไม่งเยอะแยะเยอะแยะหมดเลยโอ้ยเพียบเลยเพียบเลยฮะคือจริงๆอะเราน่าจะมีแบบ flail นะจะเป็นแบบไอ้ลูกตุ้มอะลูกตุ้มอะตอนต้นกูเคยมีป่าวะไม่รู้แต่ถ้าใช้ไอ้นั่นนะบอกเลยว่าโอกาสชนะบอสเนี่ยสูงฮะไอ้นั่นมันแบบปั่นรัวๆเลยปั่นหน้าบอสโอเคปั่นแบบปั่นโซเชียลไม่เกี่ยวยิงอย่างนี้แล้วกันบอสแม่งอยู่ไหนวะบอสแม่งอยู่ไหนวะโอ้โหบอสแบบตอนนี้คือมีมากกว่าหนึ่งหัวแล้วฮะโอเคแตกหนึ่งแตกไปแล้วอีกหนึ่งโอเคเอ้ยได้อยู่เนี่ยไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่แล้วก็โอ้นี่ยิงที่หัวโอ้โหโอ้สมองช่วยชีวิตจริงๆสมองช่วยชีวิตจริงๆนะไอ้นี้แต่โปรตีนได้แคลเซียมจากเอ่อ Skeletron มาแล้วก็เอามารับโปรตีนจากไอ้นี่โอ้โหโอ้โหกูจะเก็บหัวใจยังเก็บไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> จะเก็บหัวใจโอเค จุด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 ดูดดูดโอ้เวทดูดใจเย็นเย็นดูดดูดใจเย็นเย็นดูดใจเย็นเย็น bro โอเคแตกโอ้โหเฮียอะไรเนี่ยอะไรวะเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะอ่ะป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 ะโอ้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 อะอะโอ้ยเยอะเยอะกูจะยิงอันไหนดีวะเนี่ยกูจะยิงอันไหนก่อนดีวะเนี่ยอุ้ยนี่เน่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 โอเคแตกนะโอเคนี่เน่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 อีกตัวอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่นี่อันนี้เน่นี่เน่นี่เน่นี่เน่ I'm the god เอาอันนี้ทิ้งไปอันไหนทิ้งอีกดีวะเนี่ย อันนี้ทิ้งไปก่อนก็แล้วกันโอเคได้นะฮะ โอ้ trophy อุ้ยโทอุ้ยโทอุ้ย trophy เท่นะเนี่ยทำเป็นเล่นไม่เคยได้ ตั้งแต่เล่นมาไม่เคยได้ trophy แค่นี้เลยอ่ะโอเคเอามาอู้เท่ใช้ได้แล้วก็ขอเก็บแป๊บนึงอย่างน้อยมันก็ขายได้อะ <laughs> อย่างน้อยมันก็ขายได้นะจ๊ะโอเคอ๋อแล้ว part นี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละฮะโอ้โหนี่กูเล่นสองบอสทุก part เลยเนี่ย เวนมันไม่ได้เหนื่อยที่สู้บอสนะมันเหนื่อยที่ต้องทำแพลตฟอร์มพวกนี้แหละมันต้องเหนื่อยที่การเตรียมตัวแต่ไม่เป็นไรฮะฟาร์มชิวๆก็ easy แล้วโอเคแล้ว part นี้ก็ไว้แค่นี้แหละบ๊ายบายไปแล้ว <gasps> ทรมานจัดๆโอเคไปแล้วนี่ปิดปิดคลิปคู่กับกล่องมัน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 ได้วะโอ้ช่างแม่งไปแล้วเออ เหนื่อย